หวัดดีเจ้ากู้คน วันนี้ก็ปากู้คนมาทำเมนูนี่เลยเจ้า ยำเครื่องในหมูนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นเครื่องเทศ เป๋นพริกตี้คั่วแล้วนะเจ้า เอาใส่ครกต๋ำๆ ไปนะเจ้า จากหั้นก็เอาข่าจะไคร้ลงไปต๋ำนะเจ้า ต๋ำมอกหื้อมันปอละเอียดนะเจ้า ต๋ำไปเจ้า พอต๋ำละเอียดได้ตี้นี่เจ้า ก็เอาหอมขาวลงไปเลยนะเจ้า หอมขาวลงไปต๋ำ ต๋ำ ต๋ำนะเจ้า หื้อมันเข้ากั๋นนะเจ้า พอมันเข้ากั๋นสักหน้อยก็นี่เจ้า เอาหอมแดงใส่ลงไปเลยนะเจ้า หอมแดงใส่ลงไปเสร็จก็ต๋ำ ต๋ำหื้อมันคลุกเคล้ากั๋นได้ตี้ แล้วนี่ก็เอา เปิ้นฮ้องกะปิจี่นะเจ้า กะปิตี้เฮาจี่ไว้นะเจ้า ใส่ลงไปเลยนะ ต๋ำหื้อมันเข้ากั๋นนะเจ้า นี่เจ้า เครื่องในวันนี้ก็จะมีไส้อ่อน แป้งนม ม้าม และก็ตับนะเจ้า ก็เลือกเอามาเต้าอี้นะเจ้า เอาตี้เฮามักเฮาชอบนะเจ้า เวลาเฮาเยียะหยังก็เอาตี้เฮามักเฮาชอบนะเจ้า มานะเจ้า นี่ก็น้ำต้มนะเจ้า น้ำต้มนี่ใส่ก้าเกลือไว้ก่อนนะเจ้า อันนี้หอมแดง ผักไผ่หอมด่วนนี่เฮาซอยไว้ก่อนนะเจ้า ไว้รอไว้เตรียมก่อนนะเจ้า นี่เจ้า เครื่องในตี้เฮาเตรียมไว้นะเจ้า นี่ซอยไว้นะเจ้า ซอยเป๋นกุ้มเป๋นกุ้มเต้าตี้เฮาต้องก๋านนะเจ้า กะเอาคนเดียวนะเจ้า นี่เจ้า จากหั้นก็เอาไปใส่ในถ้วยนะเจ้า ในถ้วยกะละมังน้อยนะเจ้า นี่เจ้า ใส่ลงไปก็ตักพริก พริกตี้เฮาต๋ำไว้นะเจ้า พริกยำนะเจ้า สัก 2 จ๊อนก่อนนะเจ้า จากหั้นก็เอาน้ำต้ม ตักน้ำต้มใส่ลงไปนะเจ้า ใส่มาสักหน้อยนะเจ้า มาคลุกคลิกนะเจ้า เพื่อเฮาจะเอามาแตวกับพริก หื้อพริกมันแตกตั๋วนะเจ้า หื้อแตกตั๋วออกจากกั๋นนะเจ้า มาคลุกคลิกก่อนนะเจ้า จากหั้นก็กวน กวน กวน หื้อมันเข้ากับเครื่องในนะเจ้า พอมาดูมันน้ำมันน้อยไปหน้อย เฮาก็ตักน้ำต้มเพิ่มได้นะเจ้า นี่เจ้า จากหั้นก็กวนหื้อมันเข้ากั๋นนะเจ้า พอกวนเข้าตี้เข้าตางสักหน้อย ก็ลองจิมหยังผ่อนะเจ้า นี่เจ้า ถ้ามันเข้าตี้เข้าตางแล้วนี่เจ้า ก็เอาหอมแดงซอย ผักไผ่หอมด่วนตี้เฮาซอยไว้นะเจ้า ใส่ลงไปนะเจ้า อยากบอกว่าต๋อนนี้หอมขนาดเลยเจ้า หอมพริกคั่วกา เครื่องเทศคั่วกา หอมไปหมดเลยนะเจ้า พอเอาผักไผ่หอมด่วนใส่ลงไปซ้ำหอมเหลือเก่านะเจ้า นี่เจ้า กวน กวน กวนเข้าตี้เข้าตางสักหน่อยนี่บ่ ตักจิมผ่อนะเจ้า อันนี้ก็พอดีเลยนะเจ้า บ่ต้องได้ปรุงได้เพิ่มหยังแล้วนะเจ้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า